กา
วันนี้มาเล่นอะไรนะเขาเรียก
โดมิโน
โดมิโนถ้าใครแพ้โดนอันนี้นะครับ ไม้หนีบไหนตัวอย่าง
ลูกเลือกว่าจะหนีบตรงไหนของคนแพ้
อืม
เออ ผมมอง ฝั่งนี้ชนะ หนึ่งตัว
ตัวหนีบหนึ่งตัวเลือกได้หนึ่ง
ไม่เอาตัวนอน
อ่าเอาตกลงกันแล้ว
หนีบอะไรหนีบหนีบหนีบหูหนีบหนีบหู
ตรงไหนลุย เอา
ติดหูไปแล้วหนึ่งที่
อยู่อย่างนั้นเอาไว้อย่างนั้น เอาไว้อย่างนั้นนะถ้าอย่าทำร่วงนะทำร่วงเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ
เอาใครจะทำแล้วมันหล่นเองหนีบดีหรือเปล่า
ดีดี
ถ้าหลุดเพิ่มหนึ่ง
เอออย่าให้หลุดนะ
ถ้าหลุดหนึ่งอันเพิ่มอีกหนึ่งอัน
เออเอามา
วิบวับวิบวับ
เดี๋ยวหลุดหรอก
เอามาห้าอันเร็วๆชั่วโมงเร่งด่วนอยากได้อันหนึ่ง เอาเลือกมาเลือกมา โอ้ย
ทำลายแม่เหรอคิวเวลาพ่อคิวหนีบเลยนะเออหนีบอย่ารู้จมูกอย่างเงี้ย
ฮะ
เวลาเวลาแม่ชนะคิวหนีบพ่อเลยนะ
ตัวอย่างเทปตัวอย่าง
พอ
เอายังใครก่อนเนี่ย
ไปก่อนละแม่ก่อนไง
โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องซึ้งไม่ต้องซึ้งไม่ต้องร้องไห้
ไม่มีอีกแล้ว
นี่
ไปเลย
ตัวอย่าง
ไม่ต้องซึ้ง
เอาไป
โอ้ย
คิวกล้องมองเห็นหูแม่ไหม
เอาดิ
เอาพ่อไม่
เอา
เอาแล้วพ่อ
ลงอ่ะ แม่ไม่มีแม่จั่วแล้วแม่ไม่มี
เอาเหรอโอเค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 
โอ้ยเจ็บหูอ่ะ
เฮ้ยแต่นี่เราหน่วงช้าช้า
ก็จะ ไป
เราช้าช้า
โอ้ยเจ็บ
สังเกตที่หูนะ พ่อพ่อเอาหัวออกหน่อย
อุ้ยเจ็บหู
เอาเจ็บหูก็เร่งเร็วๆดิ
ไป
คนไม่มีโดนเจ็บก็ช้าๆได้
จั่วปะ ไปเลย
เอาหมดอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นมาอย่าไปขู่เขา
โอ้ยเจ็บหู
เขาอย่าไปขู่เขา
เร็วแม่
อ้าวยิ่งนานยิ่งเจ็บนะครับ
ไม่มี
ยิ่งนานยิ่งเจ็บนะครับ
ตุ๊ ตุ๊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 
โอ้ย
เอายิ่งนานยิ่งเจ็บนะครับ
ฝั่งนี้เหมือนฝั่งนี้จะใกล้ชนะ
เฮ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาไม่ได้
เกมจะพลิกหรือไม่
จะพลิกหรือไม่นะครับ
เกมจะพลิกหรือไม่พลิกน่าจะจะเผ็ดมากเลย
โอ้โหฟิวเอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้
โอ้โหเอามาอีกฟิว
ตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนจะชนะนะ
โอ้โหตายแล้ว
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
แหมถอนเองใจ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ฝั่งนี้ดูเหมือนจะชนะ เกมจะพลิกหรือไม่เกมพลิกฝั่งนี้ชนะครับ
เอาฟิว
ตัวหนีบ
เฮ้ย
ให้ให้พี่คิวเป็นคนหนีบเราหนีบแม่พี่คิวหนีบพ่อเอาดูหันไปให้กล้องดู
ทำไมทำงี้อ่ะ
คิวอย่าบังกล้อง
ที่มัน ที่มัน อ่อนนะ
มันมีแข็งแข็งเลย
เอาเร็วๆ เอาหันให้กล้องดูด้วย
เอาหนีบอะไรบ้างวะเนี่ย
เอาเร็วๆพ่อตะแคงให้กล้องเห็นด้วยดินั่นน่ะหันตูดตะแคง ดีๆ
Very good
เดี๋ยวน้ำลายจะยืดนะ
นี่หันดีๆหันตูด
พ่อก็กลืนดิ
แม่
อะไร
ว่าไม่น่าทำไม
อยู่นี่เดี๋ยวโบ๊ะเลย
ก็หักก็ห้อยกว่าเดิมดีวะ เร็วๆรีบจั่วเร็วๆเลย
ดึงเกมด้วย
สองสามสี่
เปลี่ยนที่หนีบด้วยนะ
เออ
พูดช้าเลย
เอา
นี่ดูข้าจะชนะนะฝั่งที่โดน ฝั่งสีฟ้า
ไหนอันนู้นน่ะมีอ่ะมี
ฝั่งสีฟ้าเริ่มพูดไม่ชัดแล้วนะครับ
เอาวันนี้
ฝั่งสีฟ้าพูดไม่ชัดนะตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าพูดไม่ชัด ฝั่ง ฝั่งสีเขียวเริ่ม เอ้ย ฝั่งหูกระต่าย
ไม่มีเลยฟิวจั่วเลยมาเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เอ้พ่อก้มหน้าจังมองไม่เห็น ต่อยังเพียว
ต่อแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
Very good
ดูกูยังอยู่เต็มมืออยู่เลย
สีฟ้าโดนอีกแล้ว
คิดว่าจะเดินผ่านกล้องเลย
ขี้โกงอะไรวะ
เอาเร็วนี้หันให้กล้องดูด้วยว่าหนีบยังไง
เดี๋ยว
เลิกดีกว่า
ไม่ได้หนีบไม่ติดคิวเดี๋ยวก็ร่วงหันให้กล้องดูด้วย ไม่เห็นนะไม่เอาใหม่หนีบจมูกคิวหนีบจมูก
เลิกเยอะนะ
นี่เป็น
พอแล้วเอากี้มันก็เอาอันที่หนีบจมูกก็ดีกว่า
หันไป เอามาคว่ำเร็ว
อยู่เต็มมือแล้วจั่วเลยวะ
ๆหันให้กล้องดูไม่เห็นเลย
ไม่ต่อไม่ได้สักอันเลย
พี่คิวไลฟ์สดของแม่
โอ้ยรีบจั่ว
ถ่ายให้เห็นคนด้วยไลฟ์สดไลฟ์เห็นหน้าพ่อด้วยเอา
โอ้โห
เออก็ไม่เป็นไรเราไลฟ์ไว้
นี่เลือกเลือกมาแกล้งพ่อเนี่ย
เอาพ่อเริ่ม
ไม่มี
เอาไม่มีก็จั่ว
โอ้ย
คุณสำหรับหนึ่งคนดู
ถ่ายหน้าพ่อนน
เอ้า
ทำไมไม่ตั้งล่ะพี่คิวแนวตั้ง
เร็ว
น้ำตาไหล
ดึงเกมหน่อยก็ได้หรอก
โอ้โห
นะตั้ง
นี่
พ่อไม่มีเหรอ
นี่กูต้องเครียดมึงไม่ต้องเครียด
ไปฟ้าไป ไปบอล
แพ้โดนหนีบ
ไป ไปเลย
เอาไปไหนอะผมไปไม่ได้แล้วเป็นอย่างเงี้ย มันลงรัวๆเลยอะรัวบ้างดิ เออ รัว คืนนี้กูปากให้อย่างนี้แน่เลย
โอ้ยไม่มีไป
เยี่ยม เร็วๆหน่อยทำเวลาก็หน่อย
ดึงเกมเว้ย
ไม่ได้ทำศัลยกรรมมานะเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เอาละ
เออ เฮ้ย
เหลืออยู่เจ็ดอัน
เนี่ยมันมันก็มีอยู่อ่ะไปจั่วมาทำไม โอ้ย
เอา
ทำไมไม่ดูก่อน
ไม่ดู เดี๋ยว
ดู แสดงว่ามันแอบดูตลอดเลย
นั้นอะไรข้างหลังอ่ะ
อันนี้หนู เปิดไปแล้วมันอยู่ในนี้มันมันก็เปิดไป
อืมไม่มี
ฟิวเร่งมือเข้าฟิว กูไม่ไหวแล้ว
หมดแล้ว
โดนอีกหนึ่งตัว
เยี่ยมฟิว เยี่ยม
อ้าวเลือกให้พ่อ ลงก่อน เพราะว่าพ่อโดน ฝนมาอีกแล้ว
เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ
สามารถทนไหน
เหลืออีกสามอัน เหลืออีกสามอัน
เหลือสามอัน ผู้ใด
กูอยากจะเลิกตั้งแต่อันแรกแล้ว
เร็วหลายมาก
ละอย่างมีเลสไน
เอาเร็ว
เพิ่มตัวหนีไว้ข้อกูอีกอันหนึ่งดีกว่า
ไม่มีเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลงไปแล้วไม่ได้
ไม่ได้
ไปเอาใหม่เลย
ไม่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 
ยังไงก็เหลือน้อยกว่าแม่แม่ตั้งห้าอันเร็วๆเข้า
ไม่ห้ามขี้โกง
อะไรลงจะลงต่อ
เอาตาฟิวอะ
ฟิวกู้สถานการณ์หน่อยเว้ย หน้ากูไม่ไหวแล้ว
ไม่มี
สิบแปดล้านสิ่งนี้ราคาแพงที่สุดในโลก
หมดแล้ว
เออให้มันหนีบแม่
เนี่ย
โอ้ยเจ็บตรงดั้ง เกมเจ็บ เจ็บโอ้ยฟิวเจ็บมากอันนี้ตัว
เอ้าทำไมหนูหนีบหนูไม่เจ็บล่ะ
โอ้ยนี่
เอาหนิง เร็ว
เร็ว
ปากก็ได้
อ๋อหนีบใหม่
ปาก
อ่ะปาก
ๆมึงดูกูดิกูจะไม่บ่นอะไรเล
ตอนนี้ตากล้องทุลักทุเลมากเลย ตากล้องมีพื้นที่แคบในการถ่าย นี่จะให้เห็นตากล้อง ตากล้องต้องมุดลงไปอยู่
ลิ้นสองอัน
มึงอย่าให้กูหัวเราะดิ
มันละเงิบมันเงิบ
เอาลี่ๆเล่นจะได้จบจบ
สองตัวสุดท้าย
น้ำลายก็จะไหล
ถ้าชนะตานี้ คนที่แพ้โดนหนีบสองตัวทีเดียว เดี๋ยวรวบครับเพราะ
เออเอาเอาลวก
แม่เริ่มก่อนนะ
ตากล้อง
ลวกเลย
เพราะตากล้องขี้เกียจถ่ายแล้ว
แม่น้ำตา แม่น้ำตาไหลแล้ว
เจ็บเหรอ
หัวเราะ เวลาพูดแล้วมันกระดกเหมือนลิ้นหมาเลย
เอา
พ่อจะถ่ายเลยนะ
โอ้ย เร็วๆหน่อย
มีปะล่ะ
นี่สิ
มันกล้องสำหรับลง YouTube
มีปะล่ะ
หมา กับหญิงเสื้อนก
ไป
มีปะ
อืม
จะทำไงดีใครจะชนะ คุณผู้ชมหนึ่งคนด้วยนะครับ
โอ้ ยเลย
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่
คนเรานี่ก็แอกเนาะ เอากิ๊กหนึ่งข้างอันนี้กักตัวเองได้
ไม่มีอีกโอ้โห
ทางนู้นพูดว่าคนเรานี่ก็แปลกนะเอาที่หนีบผ้ามาหนีบ
โอ้ฟิว
เราก็ได้
โอ้ย
<laughs>
เพราะว่าตัวสุดสองตัวสุดท้ายนี่
ไม่มี
เอ๊ะเห็ดนั้นเห็ดอะไรวะเซซัดเซซัด
ไม่ใช่อืม
เอาไอ้เต็มมือแล้วเนี่ยฟิว
เหมือน
เอาแล้ว เริ่มนอนกันขึ้นแล้วครับ
ได้ปะ
ไม่ได้ต่อได้ทีเดียว
คนนี้จะขี้โกงแล้วครับจะขี้โกง สุดท้ายนี้คนนี้จะโดนแทนคนนู้นหรือไม่ เด็กจะโดนแทนผู้ใหญ่หรือไม่ ผู้ใหญ่ว่ายังไงครับ จะโดนแทนผู้ใหญ่เอ้ยเด็กจะโดนแทนผู้ใหญ่ครับ
เอาสองครั้งได้ไงอ่ะ
อ่ะ ก็อันนี้เรนเดอร์อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยได้
ได้ ตาที่แล้วยังได้เลย ไปแล้วครับไปเร็วแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ตากล้องเริ่มง่วงนอน
เฮ้ยผิดทาง ก็เลยหาชื่อ แล้วลวนเลยกู
สตาร์
เอวสู้ๆเว้ย
ตัวหนีบสองตัว รวบในทีเดียว ผู้ใดจะโดน
น้ำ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 
จั่วไปแล้วมีหรือไม่มีไม่มี
น้ำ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 
มีไหมมีไหมมีไหมไม่มี อันนี้ใครจะชนะ ใครจะชนะ ใครจะชนะ เขาผู้นั้นคือ เขาผู้นั้น คือ คือ
เฮ้ยเร่งมือหน่อยเว้ย กูจะไม่ไหวแล้ว
คือคนนู้นบอกเล่นมือหน่อย คนนู้นจะไม่ไหวแล้วนะครับ
มีปะ
นี่ เอ้ย ดูสีดิสีขาว สีส้มเหรอสีขาวนะ
อ๋อ
เขาจะขี้โกง
ใจใจเย็นเลิกใจเย็น
ลืมลืมลืม
ใจเย็นเลิก
ขี้โกง
น่ะเสมอ เสมอ นี่ตัวขอไข่ปะ
พอแล้วเอาออกเลยไม่ไหวแล้ว จากเอา ตัวหนีบออก แค่นี้ก่อนนะครับ เจ็บมากเจอกันคลิป หน้า ฝากกดไลค์ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ